SUCCESS COMPUTER สวัสดีครับ วันนี้พามา Unbox เจ้าตัว Enclosure แบบ เอ็ม ดอท ทู นะครับ แบบ เอ็ม ดอท ทู ให้ดูยี่ห้อ ORICO นะครับ เป็นยี่ห้อที่ ได้รับการยอมรับทุกคนน่าจะรู้จักดีนะครับ ตัวนี้ตามในภาพเลย ก็จะเป็นลักษณะใสๆเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มีซิงค์ อยู่ภายในช่วยระบายความร้อนเป็นสีน้ำเงินนะครับ สเปคของตัวนี้ที่กล่องเขียนไว้ว่า สิบ กิกะบิต per sec นะครับ สามารถถ่ายโอนข้อมูลได้ถึง สิบ กิกะบิต per sec นะครับ เรียกว่าถ้าเกิดเอาไปใส่กับ เอ็ม ดอท ทู นะครับ ที่มี speed เร็วๆเนี่ย ตัวนี้มันจะกลายเป็น เหมือนแฟลชไดรฟ์นะครับ แต่เป็นแฟลชไดรฟ์เทพนะครับ ที่มันสามารถถ่ายโอนได้ถึง สิบ กิกะบิตนะครับ ต่อวินาที แต่การจะเอาตัวที่ เอ็ม ดอท ทู มาใช้กับตัวเนี้ยนะครับ คือถ้าซื้อมาเกิน สิบ กิกะบิต เช่นซื้อมา สามสิบ สามสิบสอง นะครับ ค่า read write เนี่ยครับ เรียกว่าวิ่ง สามพัน กว่า พอเอามาใส่กับตัวเนี้ยมันก็วิ่งไม่เกิน หนึ่งพัน ในความหมายนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดจะเอามาใช้ถาวรเลยนะครับ ใช้กับกล่อง ตัวเนี้ยนะครับ enclosure ตัวเนี้ย ซื้อไม่ต้องซื้อสเปคสูงมากๆครับ คือยังไงมันก็วิ่งไม่เกิน สิบ กิกะบิต นะครับ หรือว่า หนึ่งพัน เมก ต่อวินาที เดี๋ยวมาแกะกล่องกันดูครับว่า ภายใน มีอะไรกันมาบ้างนะครับ ถ้าถามถึงเรื่องราคานะครับ ราคาตัวนี้ ก็จะอยู่ประมาณราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ผมตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ เอามาใช้ไว้ต่อกับ เอ็ม ดอท ทู นี่แหละครับ เพื่อที่จะ เอาไว้ไปต่อกับเครื่องอื่น เพื่อที่จะจัดการย้ายข้อมูลบ้าง แบ่ง partition บ้างนะครับ เพราะถ้าเกิดมันอยู่ในเครื่อง เราจะเอามาต่อแบบ ฮาร์ดดิสก์ทั่วไปธรรมดา มันต่อได้ลำบากนะครับ มันไม่มี อุปกรณ์ใส่พวกนี้ เพราะถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดา มันก็จะเป็นกล่องแบบนี้ครับ เนี่ยครับ เปิดปิดได้นะครับ สำหรับ อินเทอร์เฟซแบบ SATA นะครับ ก็จะใส่กล่องลักษณะนี้ นะครับ แต่ทีนี้พอ อุปกรณ์มันเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนรูปแบบของการ interface ไปเป็นแบบ M.ทู แล้วนะครับ มันก็เลยจะต้องใช้อุปกรณ์พวกนี้นะครับ สเปคของตัวนี้ก็คือ อาสามารถใส่ได้ทั้ง แบบ SATA นะครับ แบบ SATA ก็คือความเร็วในแบบของ SATA ที่วิ่งในแบบ SATA ที่ไม่เกิน หกร้อย เมกนะครับ ก็ได้ รวมทั้งใส่แบบ NVMe ก็ได้นะครับ เรียกว่า combo นั่นแหละครับ เวลาซื้อเลือกให้ดีนะครับ ว่าจะใช้เป็น บางตัวมันเป็น NVMe อย่างเดียว หรือเป็น SATA อย่างเดียว หรือเป็นทั้งสองอย่าง ตัวนี้คือได้ทั้งสองอย่างนะครับ และในปัจจุบัน อขอพูดถึงในปัจจุบันนิดหน่อย มันก็มีตัวแรงกว่านี้นะครับ เป็นแบบ NVMe อย่างเดียวนะครับ สามารถถ่ายโอนข้อมูลได้ถึง ยี่สิบ เลยครับทีนี้ นะยี่สิบ กิกะบิต ต่อนาทีนะครับ ต่อวินาทีโทษทีนะครับ เป็นรุ่นใหม่ของยี่ห้อเดียวกันนี่แหละครับ แล้วก็มีซิงค์ระบายความร้อนใหญ่ อ่ะ มาดูภายในกล่องให้อะไรมาบ้างหนึ่งเลย นะครับ ตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ตัวผลิตภัณฑ์ นะครับ อินเทอร์เฟซของสายเป็นแบบ ยู เอส บี แบบ Type C นะครับ ถ่ายโอนข้อมูลได้ เร็วนะครับ โอเค ไปดูสายที่ให้มาสิ ให้ไขควงเล็กๆมาตัวหนึ่งนะครับ ไขควง แฉกนะครับ สาย เป็นแบบ Type C C to C นะครับ ตัวนี้สำหรับ C to C และ C to ยู เอส บี นะครับ เป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง นะครับ สามจุดหนึ่ง ตัวใหม่ที่ที่บอกว่าถ่ายโอนข้อมูลได้ถึง ยี่สิบ กิกะบิต per sec เนี่ย ตัวนั้นมันจะเป็น ยู เอส บี แบบ สามจุดสอง นะครับ แล้วก็ให้ Thermal Pad มานะครับ ติดไปที่ซิงค์ระบายความร้อน พร้อมทั้ง คู่มือ manual นะครับ thank you card มาให้ด้วยนะครับ ORICO ของแท้แน่นอนครับ ตอนนี้ผมไม่มี เอ็ม ดอท ทู ทดสอบให้ดูนะครับ แต่มาให้ดูผลิตภัณฑ์กันนะครับ สวยงามนะครับ เป็นแบบพลาสติกใสมองเห็นภายในนะครับ ลองแกะดูหน่อยนะครับอ่า slide slide to unlock นะครับ เปิดฝาออกมานะครับ ก็จะมี sink ที่เป็นอลูมิเนียม anodize สีเป็นสีน้ำเงินออกฟ้าๆนะครับ ช่วยในการระบายความร้อนของตัว M.ทู ที่จะมาใส่ในช่องตรงนี้นะครับ แล้วก็มีน็อตยึดนะครับ มาให้พร้อมกับ thermal pad นะครับ นี่ครับหน้าตาวงจรภายในเขานะครับ เรียกว่าพอใส่เข้าไปเนี่ยมันจะกลายเป็นแฟลชไดรฟ์เทพๆอีกตัวหนึ่งเลยครับ สามารถใส่ได้ทุกขนาดนะครับ ทุกขนาดจนไปจนถึงสูงสุดก็คือสองสองแปดศูนย์ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ใส่ได้ทุกขนาดตั้งแต่สั้นไปถึงยาวสุดของ M.ทู นะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกเป็น combo นะครับ ก็คืออินเทอร์เฟซแบบ M.ทู ที่มี speed ความเร็วเป็นทั้งแบบ SATA ชิปควบคุม controller เป็นทั้งแบบ SATA และ NVMe นะครับ เวลาจะซื้อตรงนี้ดูให้ดีว่า ที่เราซื้อมามันเป็นชิป controller แบบไหน แบบ SATA เราไปซื้อไอตัว M.ทู มาเป็น NVMe ใส่เข้าไปมันก็วิ่งเท่ากับ SATA ก็คือไม่เกิน หกร้อย เมกะบิตนะครับ แต่ตัวนี้มันใส่ได้ทุกอย่าง ใส่ได้ทั้ง NVMe นะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันก็คือวิ่งไม่เกิน สิบ กิกะบิต per sec นั่นเองนะครับ แต่ที่ผมได้มานี่คือผมจะมาใช้เอาไว้แค่ต่อเหมือนแฟลชไดรฟ์นะครับ ให้มันมองเห็นกันเท่านั้น เพื่อที่จะจัดการกับไดรฟ์นะครับ แบ่ง partition อะไรก็ดีนะครับ มันจะได้ง่ายสะดวกนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม อ่า ORICO นะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม Success Computer สวัสดีครับ